สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำเผือกข้าวโพดหวานชุบแป้งทอดกันค่ะ เป็นของว่างเอาไว้กินเล่นเพลินๆ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับคนที่ทานเจด้วยค่ะ วันนี้ใช้เผือกหอมอยู่หนึ่งหัวใหญ่ ก็ประมาณ ห้าร้อย กรัม นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะปอกเปลือก พอล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาปอกเปลือก ใครมีมีดที่ปอกผลไม้ก็ใช้มีดที่ปอกผลไม้เขาจะปอกง่าย แล้วก็สะดวกดีด้วยค่ะ ถ้ามีส่วนไหนที่เสียก็เฉือนทิ้งออกไป พอปอกเสร็จก็ไปล้างน้ำอีกทีนะคะ ให้สะอาด พอล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาขูดเอาเนื้อด้านใน พอขูดแล้วก็จะได้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ ใครมีที่ปอกมะละกอก็ใช้ได้ บ้านใครมีที่ขูดชีสก็ใช้ที่ขูดชีสได้เลย นี่ค่ะเผือกที่เราขูดได้เส้นเล็กๆแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งกันต่อเลยนะคะ แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ทยอยใส่น้ำที่เย็นจัด เพราะว่าน้ำที่เย็นจัดเวลาทอดขนมออกมาแล้วจะทำให้ขนมเขามีความกรอบนาน ใส่น้ำส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลย แล้วก็ตีแป้งให้เป็นเนื้อเนียน พอตีแป้งเป็นเนื้อเนียนดีแล้วก็นำมากรองอีกทีหนึ่ง เผื่อจะมีเม็ดแป้งหลงเหลืออยู่ แป้งเราเวลานำไปทอดเขาจะได้เนียนไม่มีเนื้อแป้งเป็นก้อนๆ พอเรากรองเสร็จแล้วได้แป้งมาเรียบร้อย จากนั้นก็นำเผือกที่เราขูดเอาไว้มาใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยข้าวโพดหวานที่ต้มแล้วหนึ่งฝัก หรือว่าใครจะใส่เป็นข้าวโพดดิบก็ได้ ปริมาณที่ใส่นี่ตามชอบเลย พอใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อแป้ง ระหว่างนี้ก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนดีก็เบาเป็นไฟกลาง มาเตรียมขนมทอดกันได้เลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยขนมที่เราทอด รอให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ ถึงจะกลับด้าน พอกลับด้านเรียบร้อยแล้ว ขนมใกล้จะสุก ก็ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมให้กับขนมค่ะ พอขนมเป็นสีเหลืองทองอ่อนๆแบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลย เสร็จเรียบร้อยก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน พักไว้ก่อนค่ะ ทอดเผือกเสร็จแล้วเราไปทำน้ำจิ้มต่อกันเลยค่ะ เตรียมหม้อเคี่ยวน้ำจิ้ม น้ำตาลมะพร้าว น้ำส้มสายชู ใครจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแทนได้นะคะ เกลือป่น เปิดไฟใช้ไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลเกลือเขาละลาย สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้น ถ้าทำแล้วว่าเข้มข้นเกินไปวิธีแก้ก็คือ ต้มน้ำเอาน้ำใส่ ลองใส่นิดหน่อยก่อนนะคะ ถ้าใส่เยอะก็จะทำให้น้ำจิ้มมีความเหลวมากเกินไปก็ต้องเคี่ยวใหม่ ลองใส่นิดหน่อยแล้วก็ลองชิมดู เคี่ยวไปเรื่อยๆ ช่วงแรกเขาจะเป็นฟองละเอียดแบบนี้ ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนได้แบบฟองหยาบๆแบบนี้ ก็ปิดเตาได้เลย พอเย็นตัวเขาจะมีความเหนียวหนืดมากกว่านี้ เอาแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ แต่ใครชอบเหนียวมากๆก็เคี่ยวต่อได้เลย พอน้ำจิ้มเขาเย็นตัวก็มาเทใส่ถ้วย เนี่ยเขาจะมีความเหนียวหนืดประมาณนี้นะคะ นี่คือเย็นตัวแล้ว เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ถั่วลิสงคั่ว ถั่วลิสงนี้เอาไปคั่วเองก็จะมีความหอม แล้วก็สดใหม่มากกว่าที่ไปซื้อเองนะคะ ส่วนพริกใครจะเอาพริกสดเอาไปตำ นำมาใส่ก็ได้ หรือว่าใครจะเอาพริกแห้งป่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยของทอดคู่กับน้ำจิ้มถั่ว อร่อยลงตัว อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำกินทำขายได้เลยนะคะ สร้างอาชีพได้เลย มาลองชิมกันค่ะ ตัวน้ำจิ้มเขาก็เกาะตัวขนมดี ไม่เหนียวแล้วก็ไม่เหลวเกินไป กำลังดีเลยค่ะ เผือกเขาจะมีความกรอบนอกนุ่มใน ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มแล้วอร่อยคู่กันเลยค่ะ น้ำจิ้มเขาจะหวานนิดๆ เค็ม เปรี้ยว ได้ความมันของถั่วลิสง แล้วก็เผ็ดนิดๆจากพริกป่น ลองทำดูค่ะ ทำกินทำขายได้เลย ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ